บ่เอานะ เราสวยเลือกได้ไง เกิดมาเป็นเห็ดคืองามคักแท้ เดี๋ยว ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เฒ่าเด้อนี่ ยังอ่อนๆ อยู่เด้อนี่ สีละของดำแฮง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า ยังงงในดงเห็ดดำเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้าเด้อ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก ดงเห็ดดำ ดงร้อยล้านดอกนี่ บัดนี้สิเก็บใส่ถุงเรมาทุสเด้อบัด เพราะว่าหยังฮู้ว่าล้นสองกะต่าเต็มจนล้นพ่อแม่พี่น้อง อุ้ย ใส่ถุงเด้อบัด เพราะว่าเห็ดมันหลาย อันสิออกไปซื่อๆ ก็บ่ได้ เพราะว่ามีโอกาสมาแล้วต้องเก็บนะคะ เพราะว่าหยังฮู้บ่พี่น้อง ฝนตกซุมื้อแล้วก็สิเน่าถิ่มไปซื่อๆ จ้ะ กว่าเฮาสิได้มาอีก เห็ดก็สิเน่าถิ่มไปซื่อๆ ไปลุยกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ฝนก็สิปล่อยๆ แหน่จักหน่อย เดี๋ยวกลัวสิ ก่อนที่ฝนสิมา มาแฮงๆ อะนะ มันสิตกห้ามหัวจ้ะ ไปลุยกันต่อจ้า ทั้งใหญ่ทั้งงามพ่อแม่พี่น้อง สวยเลือกได้จ้ะ เห็ดหลายหลายเต็มป่า เยอะจนงงเขาว่า นี่แหละเขาบอกว่าเยอะจนงง บัดนี้หมู่เจ้าห้ามหนวกหูเสียงถุงข่อยเด้อ เจ้าก็สิบ่แม่นเละบ่นี่ เนี่ย ได้ ไปตากได้อยู่เห็ดตัวนี้ เพราะว่าเอาอันนี้คักหลาย มันสิรอดอันนี้ อุ้ย เละตัวนี้บ่เอาเด้อ หลายหลาย เห็ดหยังจังหลายค่ะแท้ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าดงร้อยล้านดอก มันก็หลายจังซี่ล่ะเนาะ เยอะจนงงเพิ่นว่า นั่งงงในดงเห็ดดำ นี่ดอกน้อยๆ เพิ่น มันก็ขึ้นก็มีหลายรูปแบบ นี่ติล่ะ งามเนาะ เอ้ย เละบ่นี่ บ่เละ ได้อยู่ ดอกนี้เละแท้ เน่าแล้วนี่ นี่ซ้ำน้ำบ่เอา พอสีเราก็ไปทางเขาแล้วล่ะ ชราภาพแล้ว นี่ก็คือกัน แต่ก็คืองามแต่ละ มาดามหลายใจ คนหลายใจ ทำไมเธอหลายใจอย่างนี้ เขาเอิ้นว่าใจเดียวแต่ รักเดียวใจเดียวแต่ มันเขาเอิ้นว่าใจเดียวแต่หลายรักบ่ <laughs> เว้าเพิ่นอยากเว้า เพิ่นเว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย มาดาม อยากเว้าแต่ก็เว้าบ่เป็น ผู้น้องเจ้าเห็นอะไรมา คักเติบ คักแฮง บ่ได้เฒ่าเด้อนี่ ยังอ่อนๆ อยู่เด้อนี่ สีละของดำแฮงซื่อๆ มีหลายรูปแบบ เก็บใส่ถุง อย่าแตกอย่าหักเด้อ ข่อยก็บ่มี 10 มือ เพราะข่อยสิเอากะต่ามาหลายใบ นี่ข่อยก็ถือมาตั้งสองใบพุ้น อุตส่าห์ถือกะต่าย่างเข้ามาตั้งสองใบก็ยังเต็มปอลอ <laughs> คักบ่เจ้า เห็ดหลายเนาะ เห็ดเยอะอย่างนี้แหละพุ้นน่ะ พุ้นดอก อุ้ย พญาเห็ดดำนะจ๊ะ พุ้นน่ะ เต็มอยู่พุ้นน่ะ เฮ้ย โพดโพบักโม่บักแตงเนาะ ในหลืบนี่คืองามแท้คะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะ แฟนคลับเก่าแฟนคลับใหม่ ใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะจ๊ะ ชอบไลค์ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์เขาว่า ให้มาดามแหน่เด้อจ้ะเด้อ เป็นกำลังใจให้แน่จ้า สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปวิดีโอออกมา ให้พ่อแม่พี่น้องรับชมนะคะ ถ้าบ่มีกำลังใจข่อยเซาเฮ็ดเด้ พ่อแม่พี่น้องว่าข่อยสิงึดนะเจ้าตีอยู่ <laughs> คนเก็บเยอะแยะ มันสิว่าละ <laughs> เว้าเล่นเด้อจ้าเด้อ <laughs> เว้าหยอกเว้าหัว แต่ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สำหรับกำลังใจที่น่ารักที่แสนอบอุ่นเนาะจ้ะเนาะ แฟนคลับที่น่ารักทุกคน คอมเมนต์ติเตือนติติงได้ แต่ว่าอย่าเยอะเกินไป คือพ่อแม่พี่น้องลางคนว่า อันเก็บคือเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอีหยัง เพิ่นว่าไม่ดู เพิ่นว่า ห่วย แพทก็เลยว่า เฮ็ดเล่นจั่งใด๋ แต่คือเว้าอันเป็นแท้ ข่อยย่างหาเห็ดจนข่อยเมื่อย ข่อยย่างถ่ายจนขาข่อยลาก สิมาว่าข่อยเว้าเล่น แพทว่า เจ้าคือเว้าเป็นแท้ <laughs> ผู้ใดสิมาเฮ็ดเล่นเนาะพี่น้อง เฮ็ดอีหลีนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าลางเทื่อมันกะ อัน สิว่าแบบใดล่ะ เนาะ มันก็บ่ได้เฮ็ดเล่นนั่นล่ะ ที่เก็บเห็ดอยู่นี่ โอ้ย ตั้งใจเฮ็ดคักเด้อพี่น้องเด้อ ให้พ่อแม่พี่น้อง อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งผลงานของมาดามที่แบบว่า ที่มันดี อยากพัฒนามากค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดได้ส่ำนี่ การตัดต่อก็เฮ็ดได้ส่ำนี่ ประมาณนี้ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง แพทก็บ่ได้เก่งเนาะ แต่ว่าก็ทำดีที่สุดนั่นล่ะ คอมเมนต์ติเตียนได้ แต่ว่าอย่าแรงเกินไปเนาะ บ่แม่นว่าอัน ก็รับฟังอยู่ คันลางเทื่อเฮ็ดบ่ดีหยังซี้นะ ก็รับฟังอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าบ่รับฟัง แต่ว่าลางคอมเมนต์ก็เกินไปเนาะ ลางเทื่อก็ปล่อยผ่านบ่ได้เด้อพี่น้อง ข่อยก็คนมีชีวิตจิตใจเนาะ สิให้ข่อยปล่อยผ่านบ่ได้เด้ คือจั่งสิให้อัน คือจั่งหันคนด่าสิมาปล่อยเขานั่งด่าเฮาอยู่ฝ่ายเดียวบ่ได้ ถ้าบ่ได้ยินก็แล้วไป ได้ยินก็อยากโต้ตอบอยู่ซั่นล่ะ เพราะว่าฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง อันนี้ดำคักดำแน่จ้ะ เบิ่งคือดอกไม้เนาะจ้ะเนาะ เบ้ย พุ้นน่ะ ลาวเอาเลยจ้ะ ลาวบ่ได้ให้เละเด้อ บางทีละ โอ้ย เอาออกให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ งามบ่หมู่เจ้าว่า เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย สวยๆ หน่อยจ้ะ ยิ้มอ่ะ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มใส่กล้องเร็ว รื้อไม้ออกอย่างดีใส่ได้บ่บุ เละ เละ ได้อยู่จ้ะ ต้องฟ้าวเก็บนำได้นี่พี่น้อง มันสิมืดแล้ว เพราะว่ามันมืด มันมืดไวช่วงนี้ ต้องออกจากป่าก่อนที่มันสิมืด ช่วงนี้ไม่มีแดด หน้าหนาวมันเป็นอันมืดไวนำ ตะเว็นขึ้นช้า แล้วก็มืดไวอีกต่างหากจังซี้แหม บ่คือหน้าร้อน หน้าร้อนนี่ตะเว็นขึ้นเร็ว แล้วก็มืดช้า งามเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ดอกงามๆ ดอกงามๆ เพิ่นยังสวยๆ อยู่เลย ก็แล้วก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็กดกระดิ่งไว้เด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผู้ลางคน พ่อแม่พี่น้องผู้ลางคน มาดามเจ้าหายไปไส เจ้าคือบ่ลงคลิป แพทว่าโอ้ย มาดามลงคลิปซุมื้อเด้อ ลงซุมื้อได้ละจ้า แพทก็เลยว่า สงสัยเพิ่นบ่ได้กดกระดิ่งไว้ ผู้ลางคนให้เช็คแหน่เด้อจ้ะเด้อ อันพ่อแม่พี่น้องลางคนเช็คแหน่ ลางเทื่อการติดตามมันสิเด้งออกอะ ให้กดเข้าติดตามใหม่เด้อ มันมีหลายปัจจัยพ่อแม่พี่น้อง มันมีหลายแบบหลายแนวเนาะ หาลางเทื่อโทรศัพท์เฮาอัปโหลดอีหยังอัน เขาเอิ้นอันอีหยังอันเวอร์ชันใหม่น่ะแหม ลางเทื่อมันออกเองเด้อจ้ะเด้อ ก็ให้เช็คเบิ่งเด้อสิ คันสมมุติว่าบ่เห็นมาดาม คืออันที่พ่อแม่พี่น้องว่าเจ้าไปไสเจ้าคือบ่ลงคลิปนั่น ลางเทื่อมันเด้ง มันออก เฮาก็ต้องกดเข้าติดตามใหม่จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของมาดามนะจ๊ะ เห็นบ่ละพามาเก็บเห็ดดอกใหญ่พุ้นนะ พุ้น ทั้งใหญ่ทั้งยาว เพราะว่าทั้งขาวทั้งเท่ ยิ้มมีเสน่ห์ <laughs> มันบ่แม่นเห็ดละ หันเจ้าร้องเพลงแนวนั้น หันเจ้าเว้าแนวนั้น มันไม่ใช่เห็ดแล้วมาดาม ว่าสิไปเก็บฝั่งนั้น บ่ทันได้ออกจากหม่องฝั่งนี้อยู่พี่น้อง สิเต็มถุงอีกแล้ว <laughs> เห็ดมันงามมันหลายเนาะ บ่เป็นหยัง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หม่องนี้มันแจ้งนำ ก็สิอยากเก็บหม่องนี้ หม่องหั้นมันทรงมืดๆ จ้ะ เดี๋ยวบ่อยากให้พ่อแม่พี่น้องงุ่มมืดเก็บเห็ดนำกันนะแม่ หม่องแจ้งๆ ก็มี ก็พาเก็บเอาหม่องแจ้งๆ นี่แหละเนาะ บ่ต้องไปงุ่มมืดเก็บเห็ดเฮา มันสิได้ไต่ตะเกียงเก็บบ่เอาเด้ งามขนาด พี่น้องจ๋า เจ้าเห็นหยังบ่นี่ เบ้ย ขอเอารูปอีกหน่อยเด้อ เอารูปไปจะลงหน้าปก นี่นะ บ่แม่นมันเละถิ่มเบิดแล้วบ่ มันบ่เละเขาก็สิฟาดเรียบคือกันล่ะ ได้อยู่ พอได้อยู่ เละอยู่จ้ะ เละอยู่ โอ้ย คือเละแท้จ้ะ บ่เอาดอก หันแล้วเละ เละคักบ่เอานะ เราสวยเลือกได้ไง พุ้นนะ โอ้ย ดอกข้างใต้นี่ใส่บ่ได้ แต่ข้างเทิงนี่สิได้ นี่ได้อยู่ คือทรงเละแท้ หยุมมาเบิดเอาบ่ได้ซ้ำ พุ้นนะ เฮ้ย งามเนาะพี่น้องจ๋า เอ้ย เดี๋ยวไปเอาฝั่งนั้น ไปเอาฝั่งนั้น ทรงเละ ทรงเละ โอ้ย เกิดมาเป็นเห็ดคืองามคักแท้ เดี๋ยว ขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อ สิถ่ายรูป งาม เห็ดสวยๆ ต้องถ่ายเอารูป เบิ่งทีละ นี่แหม คือโพดแท้ พุ้นนะ ทรงเละๆ บ่นี่ เก็บคราวเดียวเคิ่งถุงพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ที่เฮามาเบิ่งไว้เมื่อกี้นะ สิพอเอาได้บ่ เอาบ่ได้ก็สิพาไปเอาอีกหม่องใหม่ มันเต็มป่าอยู่ดอกเห็ดนั่น มันสิพอเลือกเอาได้บ่ เมื่อกี้นี่เก็บก็ยังพอได้อยู่เนาะ บ่ เต็มอยู่พุ้นน่ะ อุ้ย โพดแล้วเจ้าก็ได้ งามงาม โอ้ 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 คือเป็นแนวนี้จ้ะ มันเป็นทรงลงเซ็งเลง มันเป็นคือโสบ่เข่งจ้ะ เละจ้ะ เละ เละนะคะ นะ เห็นบ่ โอ้ย สมาคือเสียดายแท้ ให้ MADAM HED พิสูจน์ดู พิสูจน์อย่างโจ่งแจ้งสิ พอสิใส่ได้บ่ ได้อยู่จ้ะ เฮาเลือกเอา โอเคอยู่จ้า ได้อยู่จ้า โอ้ย <laughs> พี่น้องจ๋า เละหมดเลยค่ะ เสียดายมาก ข่อยก็ฮู้อยู่ได้ว่าลาวเละ แต่ข่อยก็อยากฝืนเก็บเอา เพราะลาวงามอะนะ คันเฮาค่อยๆ เก็บมันก็ได้อยู่ซั่นล่ะ พี่น้อง อย่าเฮ็ดแฮง เฮ็ดค่อยๆ พุ้นนะ ป๊าด ซ่อนเห็ดเนาะ เอาอีก เอาอีก เห็ดหนังไก่ก็มีเด้อจ้ะเด้อ เห็ดหนังไก่นี่ ส่งสิเอาได้บ่ล่ะ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ หนังไก่ของแซ่บ ละเลยไม่ได้เลยนะคะ ผ่านบ่ได้เลย เห็ดหนังไก่นี่ โอ้ย เบิ่งดอกนี่เด้อ นี่ ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะ มันเป็นจุ่มเป็นปุ่มเป็นพวงอยู่เด้อพี่น้อง ฮู้จัก พุ้นน่ะ คือดอกไม้นะ เห็นบ่พุ้นน่ะ จุ่มนั่นคักๆ น่ะนะ หั่นน่ะ วิ โหดแล้ว เก็บซื่อๆ นี่ล่ะ แต่ว่ามันเละแล้วล่ะนี่ มันเน่าแล้วนี่ เห็นบ่นี่ เสียดายนะ เสียดายคัก โอ้ย มาเหลือเอาแต่อ่อนๆ งามๆ มา อ่อนๆ เนาะ แต่ว่าอาทิตย์หน้ามาเอาก็ได้อีกอยู่ได้นี่พี่น้อง คันฝนบ่ตกก็สิพามาอยู่ดอก สิพามา เพราะว่าเห็ดมันยังหลายอยู่ เฮามาเลือกเอา พูดถึงว่าคันฝนเอี้ยน ฝนบ่ลงมานี่ มันก็สิงาม เพราะว่าเห็ดดำเพิ่นก็ทนเติบจ้ะ ทนฝน เพราะเห็ดดำเขาสิมาเกิดช่วงหน้าหนาว สิทนฝนกับทนหิมะ เพราะว่าแดดมันก็สิบ่ค่อยมีแล้วล่ะ <laughs> มันจะเป็นฝนกับหิมะมากกว่า เขาเอิ้นทนฝนทนหนาวนะจ๊ะเนาะ เห็ดดำเพิ่นก็ทน แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานนี่เป็นเห็ดที่ไม่ทน เกิดคราวเดียวแล้วก็เน่าถิ่มเลยจ้ะ เห็ดอันนี้ได้ระยะยาวอยู่ เห็ดดำเนี่ย เกิดระยะยาวอยู่จ้ะ ดอกแข็งดีขนาดเลยพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมาเอามุมพี้นำ โอ้ ฮอยกวาง ฮอยขี้กวางใหม่ๆ เลยจ้ะนี่ ก่อนแพทมานี่แป๊บเดียวแหละ นี่เน่าถิ่มเบิดเลยจ้ะ เสียดายเนาะ ยังเอา เก็บเอาสิ เละบ่นี่ เดี๋ยวเอามุมนี้จักหน่อย เสียดาย ดอกหนึ่ง ดอกงามคัก อย่า มุมพี้ก็สวยสวย ดอกไหม ดอกนี่บ่เอาบ่ได้ งาม นี่ นี่ เดี๋ยวสิพาไปตื่ม เดี๋ยวสิพาไปเลาะหาเอาดอกแบบจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย พาย่างกายเห็ดดำ เพราะว่ามันหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าสิพาเอาเห็ดหนังไก่ โอ้ย เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ แต่ว่าคิดว่าคือสิพอแล้วล่ะนี่ เบิ่งนี่ เอานี่อีกจักหน่อยนี่ นี่ นี่ อ่อนๆ งามๆ อยู่ โอ้ย เซาเมื่อยก่อน ถือทั้งถุงเห็ดทั้งกะต่าแหมพี่น้องจ๋า ข้อยก็เมื่อย เพีย มาเจ้าเบิ่ง พุ้นน่ะ เห็ดหนังไก่ก็เต็มอยู่พุ้นน่ะ เห็ดดำเนี่ย เฒ่าแล้วล่ะ เพีย เต็มเลย คืองามแท้ นี่ มันนี่บ่ทันได้เฒ่าเด้นี่ นี่ โอ้ย นี่ แต่ว่าเอาไว้เที่ยวหน้าก็บ่ทันได้เฒ่าเด้นี่ นี่ พอได้อยู่นี่ เนาะ จ่งไว้ซะ ข้อยเมื่อยแล้วพี่น้อง เว้าซื่อๆ เถาะ นี่ เห็ดหนังไก่ก็ทรงสิเฒ่าเบิดแล้วล่ะ บ่ไหวแล้ว <laughs> เจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งพุ้นน่ะ เฮ้ย ข้อยสู้บ่ไหวจ้ะ ขอโทษขออภัย สู้ไม่ไหวจริงๆ มาเอากลุ่มนั่นแล้วก็พอแล้วล่ะ แล้วก็เก็บเห็ดหนังไก่ใส่กะต่า เข้ากะต่า เก็บใส่กะต่าก็ได้ตัวนี้ นั่นถุงมันเละตุ้มเป๊ะคักแล้ว เดี๋ยวๆ เก็บเห็ดหนังไก่ก่อนเด้อ เอาหม่องหั้นแล้วก็ย่านเดี๋ยวเอาในถุงอะเทใส่กะต่านำกันอยู่ เพราะว่ามันสิได้ถือง่ายๆ เนาะ ถือสองมือเห็นไหม กะต่านี่พอได้มีอยู่ พอได้มีหม่องใส่อยู่ กลัวสิไปฮอดรถนะแหม เห็ดก็สิเละพอดีจ้ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปเก็บอีกจักหน่อย เอาหม่องนี้แล้วก็พอแล้วล่ะพี่น้อง โลภมากบ่ดี สิเป็นลมในเห็ดนี่ล่ะ สิเป็นลมอีหลีเด้ หน้ามืดไหม สงสัยเป็นนะหิวข้าว ข้อยหิวข้าว มาดามหิวข้าว ดอกแข็งดีจ้ะ เหลืออีกเพียบ เห็ดเยอะแยะ มาคราวหน้าก็ยังมีอยู่จ้ะ ได้เก็บอยู่เนาะ บ่ต้องย้าน แต่ว่าคันฝนตกหิมะมากะบ่เป็นหยัง ถ้าหิมะมามันก็สิแข็ง มันก็สิเก็บได้อยู่ได้พี่น้อง อันบ่หิมะบ่ได้ลงสิอิหยังอะ ถ้าอากาศเย็นติดลบ เห็ดก็สิแข็งจ้ะ นี่ก็จะแข็งเป็นน้ำแข็งเลย ว่าแต่หิมะอย่าลง หิมะลงมันแนมบ่เห็นเห็ดแล้ว แต่เดนมาร์กบ่ต้องย้านนะ หิมะบ่หลาย หิมะบ่หลายคือประเทศอื่น เดนมาร์ก แต่สมัยแต่กี้ละเพิ่นว่าหลายอยู่ ซุมื้อนี่มันก็เปลี่ยนแปลง คือบ้านเฮาแต่กี้ บ้านเมืองเฮาโลกสิฮ้อนบ่เนาะ ซุมื้อนี่กลายเป็นโลกร้อน ภาวะโลกร้อน ก็เป็นในสิ่งแวดล้อมที่เฮาพากันเฮ็ดนี่ล่ะพี่น้อง นำขยงขยะ เป็นนำอุตสาหกรรมเนาะ รถเรือก็หลายขึ้นจังซี้นะ พุ้นน่ะ ข้อยพาหมู่เจ้าย่างผ่านเห็นบ่ พุ้นน่ะ เห็ดทั้งนั้นเลย พุ้น พุ้น ที่ว่าหลับตาย่าง มันบ่ไหวแหละพี่น้อง มันหลายโพด เก็บบ่ไหว ทั้งมันเฒ่านำล่ะ ตัวนี้งามอยู่ ตัวนี้เอาได้จ้ะ ไปแล้ว มันพาเมืออีหลีแล้ว สิเบิดลมแล้ว เว้าหลาย พอแล้ว พอแล้ว ตัวนี้ เอาส่ำนี้ละ เอา พอหอมปากหอมคอ ไป วันนี้นี่สิได้เทเห็ดในกะต่าใส่ในถุงใส่ในกะต่าเนาะ เดี๋ยวย้ายเห็ดก่อน นี่ เทใส่กะต่าเลยเนาะพี่น้อง กะต่าใหญ่นี่ เฮาสิได้ถือง่ายๆ เพราะว่าถือทั้งถุงทั้งอันนี้ แคทมีความรู้สึกว่ามันลำบากเติบอยู่ หล่นแล้วนี่ ไม่ได้ หล่นจ้ะ หล่น หล่น เอา อดสมอดสาถือไปจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย โพดโพเนาะจ้ะเนาะ ไปแล้ว พ่อแม่พี่น้องจ๋า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ไปรัวๆ เลยจ้า อย่าลืมนะคะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาใหม่ กดกระดิ่งไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อ เบิ่ง ป๊าด หวังว่าพ่อพี่น้องสิม่วนสิฟินนำเด้อจ้ะเด้อ แต่ที่รู้ๆ ข่อยนี่เทิงม่วนเทิงเมื่อยล่ะจ้ะ ข่อยม่วน ม่วนจนกาย จนกาย ม่วนจนเมื่อยพุ้นน่ะ เบิ่ง โอ้ย ไปละจ้ะ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน รักนะจุ๊ๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ เดี๋ยวอีก